การที่เราจะถอดนะครับ <coughs> ให้หมุนจานไฟนะฮะเปิดฝาครอบวาล์วถอดตัวเทียนนะ เปิดฝาครอบวาล์วถอดตัวเทียน เปิดฝาครอบพัดลมนะ หมุนนะ อันนี้คือเขียนไว้ให้ชัดเจนนะครับ หมุนเครื่องยนต์นะตามทิศทางการหมุนนะ หมุนเครื่องยนต์ตามทิศทางการหมุน อ่ะ mark ตรงนะครับ ในช่องนี้ นะฮะ แล้วจะจับ เลื่อนมือไป จับ ขยับวาล์วทั้งสองข้างกระเดื่องนะ ขยับไม่ได้ อันนี้ไม่ใช่จังหวะ อัดสุดแต่เป็นจังหวะ overlap นะครับ ให้หมุนไปอีกรอบนึงนะ อ่ะหมุนได้หนึ่งหนึ่งรอบนะครับ mark ตัว T ตรงนะ จับ กระเดื่องวาล์วขยับ เป๊ะๆอันนี้ ตรงนะครับ จังหวะลูกสูบอยู่ศูนย์ใต้บนจังหวะอัดสุด mark ตรงนะครับ ขีด ด้านข้างตรงนะฮะ ดูนะครับ มันจะมีขีดอยู่นะฮะ ขีดเป็นเส้นตรงเนี้ย นะอันนี้น้อง scoopy i ไฟเลี้ยวบังลมนะครับ ในการถอดนะ ในการที่เราจะถอด